ไม่ใช่
ค่ะนั่งเลยทีเดียว
Kacha บ๊ายบาย
เจอกันครับ
พรุ่งนี้เจอกัน
กี่โมงก็ไม่รู้
เราต้องดูตารางก่อน
แต่งตัวเองใช่ปะ
แต่งตัวหล่อๆนะ
แต่งตัวเองด้วยแต่งหน้าทำผมเองด้วยครับ
โอ
น่ารักน่ารักกรีดตาคมคม
้ ใส่แนว ใส่แนวไหนไปอ่ะ
ต้องใส่สูทไหมอะ Kacha
งานแบง
ส้มดำส้มดำ
บายบาย
ไปไปคิดคำพูดด้วยนะเผื่อได้ขึ้นข้างบน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแค่นี้เหรอ
ขอบคุณสำหรับคำถามไม่ได้ประกวดนางงามจ้า
อ๋อเหรอ
พี่ Kacha
ไอ้ไม่แตะ
เปิดหน้า
คาจิมา
เปิดหน้าต่างแล้ว
ปิดประตูแล้วคาจิมา
ตรงเนี้ยแหละ ตรงเนี้ยแหละ
อย่าไป
ขี้เกียจเดิน
Kacha ปัลลี่ค่ะ
เปิดหน้าต่างแล้ว
อาโจชีเปิดหน้าต่างเร็วอาโจชี
เปิดหน้าต่างแล้ว
อย่าใช้สามีเขาทำร้าย
เราจะไปขัดกินใครดีวะ
อาโจชี
ไม่รู้
มีเมียนี้แหละ
แถวนี้ไม่มีใครได้หรอก
อาโจชี
อ้าว
เราไม่ไก่แม่วะ
อะไร
อาโจชี
ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น
อาโจช
ฝั่งนู้นฝั่งเจนก
ี
อะไรเหรอ
อ๋อ ล้างรถ ล้างรถ
วันนี้จะวัดใจกันสิบล้อสองสามรอบ
แทงไป สามพัน สามพัน
จริงเหรอรางรถสามพันจริงเหรอ
แพงไป อ๋อออกมาดูออกมาดูว่าสามพันเป็นยังไง
อืม เขาจับว่าลื่นไหม
รางรถสามพัน
เออเราสามพัน
จ้างหนูปะ
อ้าวไม่เปิดหน้าต่างเหรอ
อาโจชี bye bye
ถ่ายรูปกับซักซีดด้วย
อาโจชี
โอ้ย